นี่แม่นเลยครับบัดนี้
พ่อใหญ่
เฮาเฮ็ดส้มเฮ็ดส้มปลาโดนำ
เฮ็ดส้มปลาโด
ทั้งลาบทั้งเฮ็ดส้มน่ะมันได้หลายครับพี่น้องได้ เกียกับข้าวว่า
ใส่ตอง
หมก ทอดตัวผู้มักทอด
อ่าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้าส้มปลาโด
หลายเลยครับพี่น้อง
ขาวงาม โอ้ พี่น้อง
นี่น้ำเพีย
เปิ
เก็บมือเต็มแก้ว
ดไป
เข้าตัวเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับนี่แม่นเลยครับบัดนี้
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
เฮาเฮ็ดส้มเฮ็ดส้มปลาโดนำ
เฮ็ดส้มปลาโด
ทั้งลาบทั้งเฮ็ดส้มน่ะมันได้หลายครับพี่น้องได้ตั้งว่า
จ้ะ
สี่ตัวรถแต่ว่าตัวหนึ่งผมขาย
จ้ะ
สามตัวหนึ่งเฮ็ด อ๋อกระเทียมใส่แล้วข้าวใส่แล้วเด้อครับบัดนี้ นี่ใส่เกียร์ เพื่อตาดาบจิ๋วกันดาบจิ๋วมันสมัยกินส้มปลาโดมันนะ
<laughs>
แล้วก็ใส่ ตัวนี้เขา สิเน้นทางเกียร์เด้อครับ ว่าน้ำปลาเขาใส่บ่ได้เขาใส่ได้แต่แก๊กกับ
เกลือกับ
เกียร์กับข้าว
กับข้าวกับกระเทียมเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นครับ นี่เอา เอาสิ มักไว้บ่เกิน สองมื้อก็เป็นละ
คันแดดแดดก็สองมื้อคันบ่แดดปานใดก็สามสี่มื้อเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืมธรรมดาละ มันก็ต้องเป็นอยู่แล้วล่ะแต่กินอยู่ในน้ำพุ่นดอก
อืม
เอาเป็นตอนเลย ผม
เฮ็ดส้มตอนส้มแซ่จ้าพี่น้อง
อืมบ่อยากปักวะ อืม
คันใส่ตองแล้วมันโดนไปมันบ่เป็นตากินเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใส่นี่เนาะผู้มักหมกก็ได้หมกผู้มักทอดก็ทอดเด้อนี่
บ่คือเราเฮ็ดจั่งซี้
ผู้มักบ่ทอดก็ใส่เลย ซอยซอยดีซะเหรอ นี่คือส้มปลาโด อู้หอม
เราแล่เราเอาแต่เนื้อเนื้อเอาแต่เนื้อเนาะพ่อใหญ่หนังเราก็บ่เอาเนาะ
ถ้วยเอาจังได
เอาแต่เนื้อเนื้อเลยพี่น้อง
ทางอุบลเพิ่นกันเฮ็ดแต่ส้มปลาคอใหญ่ตัวเพิ่นบ่ได้ปลาโด ทางเฮานี่ ปลาคอใหญ่ก็เอาไปขายเบิด ปลาโดนี่แซ่บเด้อครับพี่น้องมันอยู่กับ เฮาสิเฮ็ดเด้ ส่วนมากคนก็ว่ามัน บ่แซ่บมันบ่แซ่บแล้วคันเฮาเฮ็ดบ่เอามาจี้ซื่อมันก็บ่แซ่บแล้ว กำลังเริ่มสิเป็นละ โอ้ตอนงาม ยังไงล่ะจังสิเบิด
โอ้ หอมดอกพ่อใหญ่ พู้นๆกระเทียมอยู่ฝั่งทางนั้นกวาดลง
เป็นแล้วเด้อบัดนี้เป็นแล้วเด้อครับพี่น้องบัดนี้ ใส่หลายบ่ได้ที่เกียก็ได้ใส่ให้กำผู้ดีคันใส่หลายนี่เขาเอิ้นว่าเฮ็ดปลาแดก
เป็นแล้วเป็นแล้วพะนะ
เป็นแล้วเนี่ย
ได้แล้วก็ว่า
อืม คือเรามาจากสามเที่ยวเด้อเอี่ยมเอ้ย สมพระตาคักปานเนี่ย
แต่เนื้อทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ตึกผู้เดียวตึกบ่ได้ก็ตึกวันนั้นวันนี้ไม่ตึกประดูไหม
บ่ได้ไปนำจ้อย นึกว่าพ่อใหญ่ปอมไปอั่นใส่เบ็ดแต่ว่าน
อ่า
เอาทีละน้อยน้อยแหน่พ่อใหญ่มันสิฮาด <chuckles>
พวก แต่ละตอน
อืม
หมก ทอดตัวผู้มักทอดอ่ะ ผู้มักทอดก็ กลับขึ้นมาน้ำย่อยโยดโยดก็ซอยกินกับพริกดิบเลย
อือ ตาแซ่บเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
หมู่บักพริกหน่วยเขียวเขียวใหญ่ใหญ่เนาะ
จักตัวนี่
หลายตัวอยู่
ได้สี่ตัว
เฮ็ดสามตัว
เฮ็ดสามตัว แต่ว่าบ่เฮ็ดเบิด หมู่หนึ่งก็จ่งไว้ห่า
จงไปเครื่องหนึ่ง
ถ้าเฮ็ดห่ารุนอีก เฮ็ดแนวกินอันใหม่อีก
น้อยมันแรงก็สิเปียวอีกจัก สามตัวอยู่
<chuckles> อย่าฟ้าวว่าพ่อใหญ่ <chuckles> โตโน่สิไปเอาเบิดก่อนอยู่นี่
รถ
บ่ได้ดอก ต้องไปหามันอีก จักมันอยู่ไส
นี่
พ่อใหญ่ เอาแหน่อยู่มือเจ้าเสียดายนั่น เอาแตะๆลงให้
นี่ ผมปะโด กระเบิ้งบ่นี่
โอ้ย ใส่ปรุงนี่สิพอดีเนาะพ่อใหญ่
นี่ละ จังจกไง
อ่า พี่น้อง
อ่ะ
เรียบร้อยแล้วจ้าส้มปลาโด อีกสามมื้อเนาะพ่อใหญ่
สามมือได้การเลย
ปาดพ่อใหญ่ ได้ขวดหยังบัดนี้
กวดสมปะโดยี่
ได้ฮอดมื้อฮอดเว็นแล้วเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออเป็นคักเลยวะ
ฮอดมื้อสันวันดีเปิด เปิดอั่น
ขาวจูนพูนอยู่
โหลส้มปลากันพ่อใหญ่ยกเบิ่งกันน่ะ
ปวด
พี่น้อง
หลายดีครับพี่น้อง
โอ้ คือขาวงามแท้พ่อใหญ่
ว้ายเอาแต่เนื้อมันก็คักเนาะ
เปิดโชว์เบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด
มา นี่เราต้องปิดดีๆ
ปาด กินแหมพ่อใหญ่ โอ
โอ้หอม
้
โอ้ไม่ออกจากกันเลย
โอ้ เหนียวคักเหนียวแหน่เดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ เอาลงไปเลย โอ
เอ้อ
เหนียวคักเหนียวแหน่เลยเนาะพ่อใหญ่เนาะแข็ง
จับกันเฉียนตึงๆเลย
พู้นน่ะ
โอ้
ดึงก็สิบ่ออก
เอา คักแล้วบาดนี่
ป๊าดพี่น้องพู้นน่ะ โอ้คือเป็นตาแซ่บคักแท้พ่อใหญ่
สิได้มีดแทงกินหมดนี้ครับพี่น้องนี่
<laughs>
ธรรมดาเลยนี่
เอออันนี้ตั้งไว้นี่ล่ะโซพร้อม
นี่ล่ะผู้ใดว่าบ่แซ่บนี่มาลองเบิ่ง
แน่พ่อใหญ่
อืม
<laughs> เล็มกินพ่อใหญ่ปอมเสียดายเล็มกินนำ เอาซิมเบิ่งกันนะพ่อใหญ่บัดนี้
ต้อง ปาดซิม
ป๊าด อืมพริกกัดนำกันน่ะพ่อใหญ่ โอ
อืม้
พริกหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องบัด อืม ป๊าดเป็นจั่งใดพ่อใหญ่ อันนี้พ่อใหญ่อันนี้แดดเดียวเดะนี่ แม่ทองทอดจ้ะเพราะแม่ทองทอดอันบ่กินส้มดิบนำพ่อใหญ่แม่ทองเลยทอดอันนี้เฮ็ดแดดเดียวจ้า ทอดแดดเดียวก็แซ่บ
เกิดว่าพัดพัดทอดทอด
เออพ่อใหญ่ซิมเบิ่งดู ซิมอันแดดเดียวเบิ่ง
มันก็แซ่บไปคนละอย่างละ
เออ
อืม
เป็นจั่งใด
อืม
อืมอันนี้ก็แซ่บไปอีกว่าติ
แซ่บไปคนละอย่างแซ่บ
สิกินอันใดน้อบาดนี้พ่อใหญ่นี่ เอาพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำพ่อใหญ่ปอมกับ
ปลาโดบ่ได้ว่ามันบ่แซ่บนี่มันบ่แซ่บกว่าผู้เฮ็ดล่ะครับ
แม่นกับส้มปลาโดเนาะพ่อใหญ่เนาะส้มตอนส้มแซ่จ้า
เออ อ่ะก็มาบัด
พ่อใหญ่ต้องมีแนวแก้ก่อนจักหน่อย
เฮีย ก่อนเฮาใส่ส้มปลาโดมันจังใส่อันนี้นำเพีย
ป๊า
เขียสมือเต็มแก้ว
ดพ่อใหญ่ จะสิกินเบิดเลยติเที่ยเดียวนั่น
เขาก็จงไว้นำตัวเนาะ
อ่า
จัก อืม
ขอตั้งกล้องจักหน่อยก่อนพี่น้อง
มาเด้อครับผู้ทุกคนเด้อบ้านนี้ก็ได้ แม่นก็มาเด้อลูก อยากมาเด้ออยาก โยโยโยก็มา ว่าทุกคนละ เพื่อนฝูงเขาก็ได้ แต่ว่าต้นรักเขาก็มา เอ้อ มามา
เพิ่นไปกวนจิโปม
ผมข้ามจีปมครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
จีปมกับบ่ไก่เลยเนี่ยอยู่ข้างบ้านผมเนี่ยผม ผมบ่ถนัดคนจีปม
บ่ถนัดคนจิโปมมาติ
คนไปคนมาหลงหู
พ่อใหญ่บ่ใส่เหนียนบ่
ใส่เขียงนี่ละ
เออ
อืมแซ่บยายบังกันเนาะ
อ่า
คันมันซื้อเขาเจ้านี่บ่ต่ำกว่าพันเด้อครับผม เก้าตัวเนาะ ตัวละสามโลไหมครับพี่น้อง สามโลก็ร้อยห้าสิบตัวหนึ่งตัวละโลละห้าสิบบาทหนึ่ง
อืม
อืม มันกลายพันหมดแล้วผมซื้อมาสิบตัว
โตโตจังหนึ่งก็ บ่หลาย
มันมีสามโลกว่าสองโลกว่า
แต่ว่าก็สิบ่ต่ำกว่าโลเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันมีหลุดโล แต่พอได้ก็เว้าเสียงเดียวกันหมดเด้อครับพี่น้อง พระเจ้าอยากให้กำจัดออก
แต่ว่าไปมื้อเช้าบ่ได้จักโต
เกินไปโพด
<laughs> ไปไปตึกตั้งมีแต่ลูกเป่า พากันพอหามาเบิดคักว่าน ห้าโตเนาะอยู่หม้องเดียว สองหม้องตัวนี้
ไปใส่ดังมันก็หยับหยับขึ้นเอ๊ะลงหำมาตื้อตื้อเนาะเด็กลงไปอีกบาทเดียวก็ได้สอง
เนาะ ตากแดดเดียวจะเอามาทอด
ไม่ต้องไปห่วงมันหรอกครับพี่น้อง แม่นมันเหลือแม่เดียว กับคอกเดียวนี่ก็แพ้บักเบิ่งบ่ได้ ว่าเพิ่นไปไปเป็นฝูงเลยเพิ่นนี่
เพราะว่า คันแห้งอีหลีนี่มันสิแข็งสิแก่นบ่
อืม
อืม พอเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วตั่วคั่นน่ะ
พอแล้ว
อืม
แหต้องดีนะครับแหบ่ดีนี่บ่ได้กินปลานี่ แหเจ็ดเส้นคือบ่น้อยส่งมานี่ถึกแล้ว โอ้ยโอ้ย ว่าแห แหที่นี่มันบ่สุบดังมันมันบ่สุบปากมัน
<laughs> พอหำบางได้ก็มาเช้า
มันบ่สุบปากมัน
ไปพ้อหมู่ปลาดัวแหที่ไปบ้าน
อืม
มันไหลเลยว่าซั่นว่า เต้นโดงโนกสองตัวถือบาดเดียวสองตัว บ่ได้จักตัว
ก็ไปเบิ่งภูแล้ว อืม
อันนี้เราเข้าตู้เย็นไว้เลยได้บ่พ่อใหญ่ แต่ว่าคันเอาไว้ข้างนอกมันสิส้มคัก
ได้
ห่าต้นออกมาสิบ่ได้กิน
นี่ผมก็หลงคือกันครับ ลูกปลาโดหลงคือกันล่ะ ต่างคนต่างหลงกันนี่บ่เนี่ย
เบิ่งบ่ออก
เบิ่งบ่ออกจากหมู่ใดหมู่ใดจักมีแมวบ่มีแมวบ่เนี่ย
มันสิดอกอัน อันจะว่าบ่มีแหนมสิมีเด้อพ่อใหญ่
แต่ว่าไปขออาศัยอยู่นำแม่อื่นว่ะ ว่าลูกเขาซ้ำกันไหมเกิดพร้อมกันไหม โอ้ยแต่ช่วงแรกนี่ <laughs> ซ้ำเหยียบหัวตึกเอาเนาะ คุณคักหลาย โอ้ พักเดี๋ยวนอนกินข้าว ส้มปลาโดนี่ ไปตาใครจะได้เพราะไปตาละ แต่ว่าไอคิวมาถึง
ส่วนเลาไปตึกกับพ่อใหญ่หรือต้นเลา
อืม
ลองไปบ่พ้อกันจักเที่ย
ไอคิวมาถึงบ่ได้ดิ ปลาโด คือพอหำมาพอกล้องผมมาว่านี่ ย่านตะปลากัด ผมก็บอกแล้วว่ามันบ่กัด แต่มีแต่ย่านย่านให้มันตายเลยกันมันนะโอ้ย
ไปเด้อเด้อ
ให้เขา เขาก็สมปะโด เออ เอาเอาเอา คนบ่เชื่อคนก็ย้านอยู่คือเก่า บ่เพิ่นเอามาบ่ได้ปลาตายเบิดจะว่าเตอ
เอาเลามาว่านบ่ตาย
บ่ตายแล้วเขาบอกว่าบ่ให้หมักไว้
จ้ะ
แม่น คือเพิ่นเอายามใดเพิ่นสิให้ตาย
อืมเราสิให้ตายซะก่อนเหงาซะก่อนแล้วจั่งสิลงไปเอา
อืม แม่น บ่เป็นหยังให้ตายเลย
แล้วย้านมันสะเดิดตำ
บ่แล้วอย่ามันกัด เขาเลยบอกว่า เนี่ยมันตำมึงนึงเนี่ยมาเอาข่อยก็หนาวเจ้าคือว่าเจ้า ปลาโดนบ่ตายได้บ่เนาะข่อยลงไปก็เหยียบบ่รถเนาะ
อืม
แต่ขันบ่ถึงแหมันมีสิทธิ์กัด
โอ้ มันคาแหปากมันอ้าบ่ได้
หัวมันนี่หัวตัวแหลมนี่มันไปสุมกับตาแหเจ็ดเซน
อืม
มันนี่อ้าปากกันได้จังไดบัดนี้
อืม ได้บ่กัดเลย
ก็ไปจับบ่รถแล้วไปเล่นอยู่สักกันเลยเราจับไว้ตัวนี้แล้วก็มันถึงสองเขาดึงแหแล้วก็ตึ้งพุ่นก็ยังเปรียวอีกตัวพุ่นก็ได้
อืม
ที่ว่าปลาโดมันกัดติ มันบ่ถึงแหมันยังกัด
อืม
ถ้ามันถึงแหติ คือปากมันนี่สุบเข้าไปแล้วปลาโดมันหัวแหลมบ่ล่ะ
อ่า
มันได้อ้าได้ไหนอ้ากันมากับข้าตายแหนี่แม่
อืม
นั่นล่ะ
<laughs>
<laughs>
แล้วย้านมันกัดเลย
โอ้ยก็เลยสองตัวนี่เอาขึ้นทีเดียวแล้วบ่ต้องให้ตายเขาเดียวนั่น
อืม
ก็ยังบ่จะเสียเจ้าไปมาเอาเว้ย
อืม
มันบ่กัดเด้อ
คันคันมันบ่ตาย สีมันงามเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
เอาหมู่จั่งหนึ่งคือสีเขียวหมู่หนึ่งคือออกสีฟ้าพ่อใหญ่
มันคนละสีพันธุ์
เด้อ หมู่หนึ่งเขียวหมู่หนึ่งผั้นเป็นคือจั่งอั่น ออกฟ้าขาวแหม
มันคือกันกับนกปากห่างเห็นบ่
อืม
หมู่หนึ่งกับพันหนึ่งหมู่หนึ่งกับพันหนึ่งแต่ว่ามันก็เสียเดียวกัน
อืม คนละสี
อืม
หมู่หนึ่งสีขาวหมู่หนึ่งสีดำ
แต่ว่าสีเขียวสีงาม
สีเทา แต่ว่าเว้าแล้วเป็นตาย้านว่าสีลายมัน งูเหลือมน่ะ
อันเดียวกันละ
อื้อหือ
มันลายเดียวกัน
ลายเป็นตาย้าน
ปลาโดนี่สายพันธุ์ปลา ปลาคอนี่สายพันธุ์ปลาโด
อย่ากินเด้อพ่อใหญ่อาทิตย์
เสียเดียวกันแต่ว่ามันเป็นคนละต่างละสีซื่อ
สิได้เก็บไว้ใน ตู้เย็นแล้วนะ ถ้ามันแห้งแห้งคักมันสิแข็งแกแด ทำให้พอดี
แต่ว่าต้องมีโอกาสมันมันได้เป็นบางช่วงเด้อ บัดนี้ก็ได้สิบ่ให้ผู้ใดเด้อบัด ขึ้นมาแต่ละเจ็ดแปดตัวสั่งสิมาเฮ็ดตากแดดไปหมดเลยบัด มันแซ่บตัวนี้ โอ้ยนอนจิตใจเนาะ มาเด้อสุขใจ สุขใจตึกบ่ได้ก็น่ะกันชี้เรือลุกขึ้นซื้อกระร่ม
ไปกับพ่อใหญ่สุข มีแต่ผู้พายเรือบ่เป็นบัดนี้ยืนตึกก็ยืนเรือตึกบ่เป็นบัดนี้
บ่ได้ อืม
<laughs> บ่ได้จักโต <laughs> พากันตกแต่เรือเฮ็ดเรือล่ม ฮ้ายให้กันแต่แบบ
ตึกผู้เดียวเถอะนะตอนนี้
คันให้สุดใจอั่น
มาหยาอาม
แจงอีก คันให้ว่าให้สุขพายเรือสุดใจก็ตึกแหก็ตึกบ่ถนัดบ่เป็น คันให้สุดใจพายเรือสุดใจก็พายเรือบ่เป็นบัดนี้ <laughs> ผู้นั่งอยู่เทิงโคกหัวขวัญว่าซั้น
ปกติเราเลี้ยงมื้อนี้ เขาจะพายผู้เดียวตึกผู้เดียว ไปนิ่มๆโอ้ยมัน คือผมไปนี่ผมบ่ห่างไงพร้อมนี้ครับพี่น้อง ผมเห็นแต่กันนั่น ยิบยิบยิบ ห่างแหถาเลยมาหาคนบาด วันปั๊บเลย เดี๋ยวนี้ยังหลายคือเก่า แต่เพิ่นเก็บตัวเงียบ
อยู่ในอุ่ม
อยู่ในสามเมษา เป็นน้ำขึ้นมาออกได้บ่ นี่อ่ะ <laughs> สูตรเพิ่น
โอ้ยพ่อใหญ่ กินให้ก่อนแล้วก็ปิดคลิปไปเรา
เขาเอิ้นว่าหาล่า
อืมงามคัก
ปลานักล่านี่ปลามัน ล่าเขา เขาต้องล่ามันคือกัน
เออ
เนี่ย
ต่างคนต่างหลากัน อือฮึ
วันนี้ผมจะล่าแบบใส่เบ็ดกับนี้กันเด็กน้อยไป ตีเบ็ดนี่ดึงดังผมหมุนเมื่อโดด
เอามาอยู่ติเบ็ด
ออกมาแล้วเนาะ
ติ
เสียงใบยันตัวโนไม่เห็นสิตัวโนสิเอาวะ
ของโตโน่มีอยู่
เดี๋ยวไปแชะออกมันเป็นเบ็ดคู
โอ้ สิเอาไปเฮ็ด คือเพิ่นเฮ็ดใส่น่ะ
เออบัดนี้ที่มาแชะออกเห็นเป็นเบ็ดเดียว
เออ ๆ
เขาไปเขียนเป็น หลักเป็นเฮา
อืม
แล้วเขาก็จึงใส่ตัวนั้น แต่ก็ต้องลงทุนว่า
จะได้ ปลาดุกใส่ล่ะไปใส่
บ่มีก็ไปซื้อเอาตัวปลาดุกเนาะ ถ้าบ่ได้ปลาดุกก็ได้ปลาเข็งคันบ่ได้ปลาเข็ง ก็ได้กบ ไปสิตัว
เอา เพิ่นกินหยังแหน่ เห็นแต่เพิ่นเอาปลาดุกเนาะ ปลาดุกน้อยบ่มีเดะแถวเรา
พอเพิ่นเพิ่นนี่ดิ ขวางหน้ากินหมด
อืม เอาพ่อใหญ่เราบัด
อืมยัง ถ้ากินยังไม่แซ่บอะไรนะ เฮ้ย
โอ้
โอ้ตัวนะครับนำกันต่อ ถ้าบ้านลูกปลูกพริกนี่คือบ้านไหนปลูกตรงนี้ ก็ปลูกเกินเถอะนี่ ตำรากันบ่ได้ปลูกพริกเผ็ดนี่อย่าไปใกล้เพิ่นเด้อครับก็เจ้าจมดีด่าดี ด่าเลยซ้ำก็พริกเผ็ดนั่นล่ะ
แต่ว่าโผปีกทั้งจมทั้งถืบตีนจั่งว่า
โอ้ เอาอีกกันน้ำบ่ เอาครับมื้อนี้ก็ได้ จังซี่ล่ะครับการหากันได้ มือบ่ได้ผมก็บ่ได้จักตัว มือสิได้ไปกับเมท้องมื้อนั้น ไปได้ไปยามซั่นยามบ่ดัง
ตึกเที่ยเดียวได้สองตัวเซาเลย
นึกเที่ยได้สองตัวเฮ็ดปกไว้บัด ที่ต้องมันว่าญาติปลาโดเต้นออกมานะปลาโดมันบ่เต้นกันขึ้นจากน้ำหรอกก็ยังว่าเนาะ แต่ปลาคอนี่ปลาคอปลาดุกนี่แน่นอนเลยปลาขาวงามนะ เผ็ดคือเก่าล่ะ เอาครับวันนี้ผมก็สิลาพี่แล้วน้องสเกินเด้อครับ ผู้เจ้ากดไลค์กดแชร์กะเป็นมีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ